คำถามข้อต่อไปนะคะ อาจารย์อดัมคะดูเหมือนกับว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะยังมีความรู้สึกตัดพ้อน้อยใจยังกรุ่นค้างมาจากคำถามเมื่อสักครู่นี้
แสดงว่าเจอแต่ฝรั่งดีๆเนาะ
นั่นน่ะสิคะ มันน่าคิดนะคะเรื่องนี้ เพราะว่าในคำถามนี้ค่ะถามมาว่าคำว่าทั้งทั้งที่นะคะ พูดว่ายังไง แต่ยกตัวอย่างประโยคมาว่า เขาไม่เคยคิดจะช่วยเราเลย ทั้งทั้งที่เราเคยช่วยเขาแท้
จริงๆ ขอพูดถึงคำว่าเขาก่อนนะครับก็คือthey
ๆค่ะ
หรือว่า them นะครับ ซึ่งในที่นี้เราไม่รู้เพศของคนที่เราพูดถึง ดังนั้นเราจะใช้คำว่า
ค่ะ
they กับ them นะครับ They have never thought to help us แล้วทั้งที่ก็จะใช้คำว่า even though หรือไม่ก็ despite the fact แล้วก็ that I have always helped them นะครับ
อืม
อาจจะบอกว่า he or she has never thought to help me despite the fact หรือ even though I have always helped him or her แต่การพูด he or she กับ him or her มันยาวนะครับ แล้วภาษาพูดนิยมใช้
ค่ะ
they กับ them ทั้งที่
ทั้งที่
มันเป็นสรรพนามที่เป็นพหูพจน์ แต่ในภาษาพูดก็จะใช้เป็นเอกพจน์ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คือใช้แทนไปเลยในกรณีที่เราไม่ทราบเพศนะคะ พอพูดถึง
ใช่ครับ
even though กับ despite the fact เมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงกลางประโยค ขยับมาไว้ข้างหน้าแทนก็ยังได้ใช่ไหมคะอาจารย์อดัม
ได้ครับ Even though I have always helped them, they have never thought to help me ก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือ despite the fact I have always helped them, they have never thought to help me ได้เหมือนกัน
อื ม ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มี 2 คำแล้วนะคะ even though แล้วก็ despite the fact เอาไปไว้ใช้ตัดพ้อต่อว่าคนที่ทำให้เราน้อยใจได้แล้วค่ะคุณผู้ชม